สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเอ่อวันพฤหัส วันที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายนนะคะ ค่ะเอ่อวันนี้อาจารย์จะเอาสามฮานอยนะคะ ของวันพฤหัสวันที่ ยี่สิบหก ลงให้อ่าแต่ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ต้องกราบขออภัยทุกๆคนในช่องต่อต่อด้วยนะคะอ่าก็อาจารย์เอ่อลงคลิปไปนะคะ ก็อ่าไม่ได้เช็ค ก็รีบๆเนาะเพราะว่าอ่าเมื่อวานนะคะว่าเอ่อเกิดเหตุอะไรขึ้นก็คือว่าอาพอลงไปแล้วนะคะ อาจารย์ก็มีเสียงเหมือนเดิมนะคะ ตอนตอนแรกก็มีเสียงเหมือนเดิมนะคะ แต่อาพอกด แบบโหลดไปแล้วอย่างเงี้ยอ่ะก็เสียงหายซะงั้นอ่านะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่อาจารย์ก็แปลกใจนะคะ ว่าทำไมเสียงหายไปนะคะ ก็ ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกนะคะ ช่องต่อต่ออาจารย์ขอแนะนำนะคะ ให้ทุกคนเข้ากดไปดูตรงที่ลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์นะคะ นั่นคือของบ้านแดงนะคะ เพราะบ้านแดงของอาจารย์เมื่อวานนะคะ ลงก็ยังมี มีมีเสียงมีมีมี sound อยู่นะคะ ก็ลองอยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เช็คเช็คทุกๆทุกๆช่องทางนะคะ กดติดตามอาจารย์ไว้เนาะเพราะว่ายังไงก็เราก็จะได้เห็นทุกๆช่องทางนะคะ ว่าเออมันเอออันนี้มีเสียงอันนี้ไม่มีเสียงนะคะ แต่ถ้าเกิดไว้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาบอกอาจารย์หน่อยนะคะ ว่าอาจารย์มันไม่มีเสียงอาจารย์จะได้แบบว่าแก้ไขโดยด่วนให้ทุกๆคนเนาะโอเคค่ะนะคะเอ่อก็เช่นเคยนะคะ ก็ เราไปดูสถิติที่อาจารย์ลงให้ไว้เมื่อวานนะคะ ในช่องอบ้านแดงของอาจารย์เนาะเพราะอันนั้นมันมีเสียงเนาะนะคะ แล้วค่อยมาสรุปผลกันอีกทีนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางของวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ก็คือวันพุธเนาะ ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์ได้เด่นนะคะ ศูนย์ และ สาม และก็ หก นะคะ ค่ะ ตัวเด่นตามนี้นะคะ ตัวจับตามนี้เนาะ ก็วันนี้นะคะ อาจารย์ก็ยังเช่นเคยนะคะ จะเน้น จากเด่น สาม ตัวนะคะ อ่า ก็วันนี้จะขออนุญาตอีกแล้วนะคะ ก็คือให้เด่น สอง ตัวนะคะ สอง ตัวเด่นนะคะ ก็ที่อาจารย์คัดเลือกมานะคะ ก็ ที่ คิดว่าเขา น่าจะมานะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ ที่อาจารย์พูดนะคะ ก็ต้องเป็นต้องทุกคนต้องคิดตามนะคะ ว่าอาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เพราะว่าอาจารย์ไม่สามารถรู้ได้ว่าเลขเขาจะออกอะไรนะคะ ก็ ค่ะวันนี้อาจารย์จะให้นะคะ ที่เน้นเด่นก็คือศูนย์แล้วก็สามนะคะอ่าก็ตามนี้เลยเนาะ ค่ะ สองตัวเด่นนะคะที่อาจารย์เน้นก็คือศูนย์กับสามนะคะอ่าย้ำอีกทีนะคะว่าอาจารย์ไม่ตัด เด่นที่ว่าอาจารย์ไม่ไม่ไม่เลือกออกนะคะอ่าก็ทั้งสามตัวเด่นอาจารย์ก็จะเก็บอยู่อย่างนี้แหละค่ะแต่อย่างที่อาจารย์
ค่ะเมื่อกี้ก็ไปชมคลิปวิดีโอที่อาจารย์ลงในช่อง บ้านแดงเมื่อวานนะคะก็ของบ้านแดงมันจะมีซาวแล้วก็เสียงเนาะค่ะก็ อย่างที่บอกละค่ะว่าถ้าเกิดว่าเกิดมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะก็ ให้ทุกคนกดติดตามอาจารย์ไว้นะคะก็ เข้าไปสำรวจทุกๆช่องทางนะคะถ้าอันไหนผิดพลาดไปก็รีบรีบบอกอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์จะได้แก้ไขโดยด่วนเนาะโอเคค่ะอาจารย์ก็ไม่อยากจะให้มันยืดมันยาวไปมากกว่านี้นะคะก็เราก็คงเข้าใจเนาะค่ะก็นะคะเรามาสรุปผลกันเลยนะคะผลพิเศษนะคะเมื่อวานออก แปดสี่หนึ่งศูนย์แปด นะคะจากที่ว่าอาจารย์บอกเมื่อวานนะคะอาจารย์จะเน้นจากสามตัวเด่นที่ให้สองตัวสองตัวเน้นก็คือศูนย์แล้วก็สามนะคะก็ ผลเขาออก แปดสี่หนึ่งศูนย์แปด ของพิเศษอาจารย์ของอาจารย์ก็เข้าเด่นศูนย์นานมาแล้วดีใจจังเลย นะคะแล้วก็มีตัวจับด้วยแล้วก็ศูนย์แปดนะคะ อ่าแล้วก็ปกตินะคะเจ็ดสามหกแปดหกนะคะ อ่า มาอีกแล้วเป็นปลื้มนะคะก็ เด่นมาทั้งสองตัวเลยนะคะก็ อย่างศูนย์ก็มาพิเศษแล้วสามก็มาแล้วนะคะแล้วก็เขาออกเจ็ดสามหกก็ อันนี้เข้าเด่นสามนะคะแล้วก็สามหกแบบตรงเป๊ะเลยนะคะตรงเป๊ะเลยนะแล้วแต่ว่านะคะเด่นหกของเราก็เข้าแต่ไม่มีแปดหกหกแปดนะคะ อ่าก็ผ่านแล้วนะคะก็อย่างอาจารย์ก็เออ หายใจโล่งหน่อยนะคะก็ วี ไอ พี นะคะอ่าออกสามหนึ่งห้าหกสองนะคะของเราก็เข้าเด่นหกอีกแล้วนะคะแล้วก็มีตัวจับหกสองสองหกนะคะก็เมื่อวานนะคะแตกทั้งสามนอยเลยนะคะก็อันนี้ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะเป็นปลื้มกับเหมือนกับ อาจารย์ด้วยนะคะก็ อย่างอย่างอย่างที่อาจารย์บอกนะคะถ้าเด่นของอาจารย์เข้าทุกนอยนะคะอาจารย์จะเป็นปลื้มมากแล้วก็มีตัวจับด้วยเนาะก็ปลื้มอย่างมากเลยค่ะ เนาะอ่ะก็พอปลื้มพออ่าเป็นกระแสกันแล้วนะคะก็วันนี้เราก็ไปชมนะคะของเอ่อวันที่ยี่สิบหกก็คือวันพฤหัสเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะเด่นที่อาจารย์จะให้แล้วก็ตัวจับที่อาจารย์ให้จะมีเข้าไหมเราก็มารอลุ้นด้วยกันนะคะโอเคค่ะงั้นเราก็ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางนะคะสามหน่อยของวันพฤหัสวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ได้เด่นนะคะหก เจ็ด แปด นะคะอ่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ อาจารย์จะไม่ตัดทิ้งอ่าเด่นที่อาจารย์ให้นะคะอ่าก็แต่ว่าจะเน้นนะคะ เน้นคือ หนึ่ง ตัว สอง ตัวให้ทุกวันนะคะ ก็นะคะก็วันนี้อาจารย์จะเน้นเด่น สอง ตัวก็คือ หก แล้วก็ เจ็ด นะคะอ่าอันนี้ต้องให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะ ใช้วิจารณญาณด้วยนะคะอ่าแล้วก็ตัวเด่นตามนี้นะคะ ตัวจับตามนี้ย้ำอีกทีนะคะว่าอาจารย์เน้นเด่นจาก สาม ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ หก แล้วก็ เจ็ด นะคะอ่าวันนี้มีอ่าอะไรลงอ่าสามตัวแล้วก็วินสองตัวสามตัวอ่าลงท้ายๆแต่ว่าตะแคงคอหน่อยนะคะตะแคงหัวหน่อยเนาะเพราะว่าอาอาจารย์ก็เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คิดอยู่ว่าจะลงดีไม่ลงดีนะแต่ว่าเห็นแนวทางของเมื่อวานก็มีเข้าทั้งสองอ่าสองตัวแล้วก็สามตัวก็ลองลองดูนะคะก็อันนี้อาจารย์ก็ทดลองแค่เพียงแค่เท่านั้นนะคะอ่ะโอเคค่ะอันนี้อาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเลขดวงดาวโหราศาสตร์อ่าก็เป็นจากที่ดวงดาวละค่ะอ่านะคะก็เป็นโหราศาสตร์เนาะนะคะชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็คือ Astrology number นะคะอ่าก็ตามนี้เลยค่ะแล้วก็อาจารย์ขอฝากทุกๆช่องทางของอาจารย์หน่อยนะคะอย่างถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อวานนะคะอาอาจารย์ก็อยากให้ทุกคนกดทุกๆช่องนะคะกดติดตามอาจารย์ทุกๆช่องด้วยนะคะเพราะว่าช่องไหนมันผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ก็เราก็จะได้ไปเช็คดูนะคะว่าเอออันนี้ดีมีเสียงอันนี้ไม่มีเสียงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าก็อยากให้ทุกคนกดทุกๆช่องทางติดตามทุกๆช่องทางนะคะก็จะได้ เห็นนะคะว่าอันไหนผิดพลาดนะคะโอเคค่ะอันนี้นะคะบ้านฟ้าของอาจารย์นะคะอ่าก็คืออาจารย์เมย์ ยู เค นะคะอันนี้ก็คือช่องสำรองของอาจารย์นะคะอ่าย้ำเสมอเนาะ ค่ะก็ช่อง ที ที ของอาจารย์นะคะต่อต่อก็ เอ็ม เอ วาย นะคะตัวขีดตรงกลางนะคะแล้วก็ ยู เค เนาะแล้วก็ช่องบ้านแดงของอาจารย์ก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ทุกๆช่องทางของอาจารย์นะคะก็สามารถกดตรงนั้นนะคะแล้วก็มันจะลิงก์เข้าไปหากันนะคะโอเคค่ะนะคะย้ำสม่ำเสมออาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่ชักจูงไม่มัวเมานะคะ ถ้าเกิดว่าเลขเด่นของอาจารย์นะคะไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนแล้วก็ตัวจับของอาจารย์ไปตรงกับอาจารย์ท่านไหนก็ให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะแล้วก็ต้องกราบขออภัยนะคะถ้าเกิดว่าอาจารย์พูดตะกุกตะกักนะคะแล้วก็พูดให้มึนๆงงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะต้อง นะคะก็ ทนทนฟังอาจารย์หน่อยเนาะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะอาอาจารย์ก็จะสำรวจก่อนก่อนที่จะลงค่ะ ก็วันนี้คงจะไม่พลาดก็คงอาจจะมีเสียงเนาะอ่านะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ